โอเคครับ ก็อยู่กันใน RoV นะ กับ EP 10 นะครับ ก็ 2 ปีแล้ว ที่ไม่ได้ มา cast ให้ดูนะครับ เพราะว่า เปลี่ยนเครื่องโทรศัพท์แล้วมันเล่นไม่ได้นะ แต่เกือบ 2 ปีที่ไม่ได้เล่นนะครับ ฝีมือจะตกหรือเปล่ามาดูกันนะฮะ อเลนอีกแล้ว โอ้โห อเลนอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้อ เล่นอะไรดีเนี่ย เทลเหรอ สนิท สนิท สนิทป่า อีกคนไม่เลือกฮะ ไม่รู้เป็นอะไรนะ คอดิวเซียน โอ้ สรุปได้ carry ป่าฮะ carry ป่าก็ต้องเป็นฟินิกนะฮะ ตอนนี้ ผมว่าน่าจะดีที่สุด ลุ้นความแรง critical เลย ไม่มีอะไรเล่นแล้ว <laughs> ลุ้นความแรง critical ดีที่สุด ไป เจอใครเนี่ย ซูก้า มันก้า กิลเดอร์ ไม่มี carry สักตัว จะรอดไหมเนี่ย ย้ำนะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับนะ กดติดตาม กดกระดิ่ง นะฮะ ก็ช่วงนี้ subscribe ก็เพิ่มขึ้นนะครับ เรื่อยๆนะ แต่ถ้า 1,000 sub คลิปก๊อปก็จะไม่ได้ก๊อปแล้วนะ ไป โหนานมาก ยังไม่ได้เล่นฟินิกเนี่ย ฟินิกผมจับใน3v3ชนะทุกตานะครับ ผมบอกคุณก่อน เอาผมไม่ได้ป่านี่ว่า เฮ้ย โจรแล้ว เฮ้ย ขอรองเท้าของฉันก่อน รองเท้า หรือฟาร์มทางนู้นเลย ฟินิกฟาร์มเร็วจะตายฮะ ผมบอกก่อน ลอง 3 4 2 3 4 เปิดบอทนะ ไปกระบอกดูดเลือดแล้ว 3เฮ้ยไม่ไหวว่ะเอาใหม่สิ1 2 3 4แตก แล้วก็1 2 3 4และ จิ้ม1 2ไม่ไหว โหเล่นสบายเลยว่ะ อันนี้น่าจะชนะ วินิกเป็นตัวที่เก็บ objective เร็วมากพวกมังกรพวก buff นะแต่ส่วนใหญ่ผมไม่ได้เล่นปะถ้าเล่น rank จันดับนะ ไม่ได้เล่นหรอกครับเล่นแต่โมมิ่งนะให้เพื่อนเล่นป่าไปเขาอยากเล่นก็เล่นนะ แล้วแต่ความศรัทธาของเรานะฮะ บางทีเอา carry roaming ก็ได้เลยอย่างเช่นไฮเตะ ไม่ครับ นี่ โดนจ้า แตกหนึ่ง แตกสอง เฮ้ยไม่ได้ อยากเอา ulti flicker ว่ะแต่ว่า ตามต่อฮะ ชนะแน่นอนนะดูทรงแล้ว บอกแล้วถ้าเล่นฟินิกนะโอกาสชนะมันเยอะมากนะ1 2 3 4ได้คีฮะ ช่วยเพื่อนได้อยู่ตอนนี้2 3เรียบร้อยโอ้ไม่ตายฮะ ตอนนี้สถานการณ์โควิดก็โอไมครอนนะเริ่มระบาดแล้วนะ1 2 3 4บอกแล้วถ้าเก็บได้กีบเร็วนี้บอกเลยว่าสบายนะฮะ โดนนะจ๊ะโดนนะจ๊ะ เรียบร้อยครับบอมแบ็คครับจังหวะนี้เอาแล้วเอาแล้วยังไงโจโบคิวครับตอนนี้ลูก้า โอ้โหหนีว่ะลูก้าทำไมวะไม่ให้ triple kill ว่ะเฮ้ย อยากโดนเหรอเฮ้ยอยากโดน เรียบร้อย ยิงออกมาก่อนนะ ไม่สนโลกครับจบเลยฮะ 1 2 3 4แล้วครับจังหวะนี้ที่ยังไงเรียบร้อย จบเลยครับไม่รอครับ3 นาทีก็จะจบแล้วจังหวะนี้1 2 3เฮ้ยไม่ไหวว่ะ เอาไงเอาไง เอาไงเอาไงจ้าเอาไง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 โอ้โอ้โอ้ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเข้าไปเถอะโอ้ยจะ จบเลย เรียบร้อย
โถฟีนิกซ์เป็นตัวที่เล่นง่ายที่สุดแล้วเก็บ objective เร็วที่สุดนะครับ <laughs> ทำไมมันเก่งอย่างนี้ <laughs> เล่นตัว carry ป่าตัวอื่นแพ้ทุกตา MVP ได้แก่ฟีนิกซ์นั่นเองนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ